ชาตินี้ข้าจะไม่รักท่าน บทที่เจ็ดสิบสอง เวลาสิบกว่าวัน จะว่ายาวก็ไม่ยาว จะว่าสั้นก็ไม่สั้น กู้ชิงจูรับคำสั่งจากกู้เหล่าฟูเหรินให้ไปเยี่ยมกู้อี้เหยาที่สกุลเฮ่อ หลังจากกลับมาก็ยุ่งจนไม่ได้หยุดพัก ทั้งลองชุด ลองเครื่องแต่งหน้า ของที่ถือในวันนั้นควรถือเช่นไร สิ่งเหล่านี้ต่างมีคนเข้ามาชี้แนะทั้งหมด ต่อให้กู้ชิงจูบอกท่านย่า ว่าตนไม่จำเป็นต้องฝึกปรือ แต่กู้เหล่าฟูเหรินก็กลัวว่าวันงานจะทำออกมาได้ไม่ดี จึงยืนกรานให้นางฝึกซ้อมทุกวัน วันละหนึ่งรอบ หลายวันที่ผ่านมา กู้ชิวเหนียงก็เข้ามาช่วยงานอยู่ในจวน หลังจากฉินฮูหยินถูกยาขาด สกุลกู้ก็ไร้นายหญิง นับจากวันที่กู้ชิงจูพูดจาเปิดอกกับกู้จือหยวน เขาก็เอาแต่นั่งซึมอยู่ในห้อง แม้จะหายป่วยบ้างแล้ว แต่ก็ไม่ยอมออกมา พ่อบ้านต้องนำชุดที่เขาต้องสวมในวันแต่งงานไปให้ถึงที่ แต่กู้จือหยวนก็ไม่สนใจแม้แต่จะลอง กู้เหล่าฟูเหรินเป็นห่วงบุตรชาย จึงถามกู้ชิงจูว่าควรทำเช่นไร นางเพียงส่ายหน้า สื่อว่าตนก็ไม่รู้เช่นกัน ความสัมพันธ์ของสองคนพ่อลูกก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้ว กู้เหล่าฟูเหรินจึงไม่คิดขอให้กู้ชิงจูยอมลงให้ จะว่าไปกู้จือหยวนก็ทำตัวเอง กู้เหล่าฟูเหรินจึงปล่อยไป ไม่คิดใส่ใจอีก ในวันงาน กู้ชิงเสวียจะต้องเป็นคนแบกพี่สาวออกเรือน เขาจึงต้องทำความเข้าใจในธรรมเนียมบางอย่างล่วงหน้า หลังจากฝึกซ้อมไปครึ่งค่อนวัน ก็รู้สึกว่าเพียงพอแล้ว จึงเข้ามานั่งดื่มชาอยู่ข้างกายพี่สาวอย่างชื่นบาน พี่รอง วันงานข้าต้องแบกท่านออกไป ท่านวางใจได้ รับรองว่าหลังข้ามั่นคงแข็งแรง กู้ชิงจูหันมองไปทางน้องชาย กู้ชิงเสวียเห็นก็อดถามไม่ได้ พี่รอง ทำไมข้าถึงรู้สึกว่าท่านเหมือนจะไม่ค่อยยินดีเลย การแต่งงานของกู้ชิงจูกับฉีเซียนครั้งนี้ นอกจากกู้ชิงจูแล้ว คนอื่นๆ ต่างก็พากันยินดี ช่วงนี้เจ้าได้พบคนของสกุลซ่งข้างนอกบ้างหรือไม่ กู้ชิงจูนึกถึงเรื่องนี้ จึงถามน้องชาย กู้ชิงเสวียนิ่งไป วางของว่างลง แล้วถามเบาๆ พี่รอง ท่านไม่ได้ยังคิดถึงคนแซ่ซ่งอยู่หรอกนะ กู้ชิงจูไม่ตอบ จึงถือเป็นการยอมรับ ระหว่างนางกับซ่งซินเฉิงนั้น ยังพูดกันไม่ชัดเจน ก่อนหน้านั้นหนึ่งวัน ซ่งซินเฉิงเพิ่งจะรับรองกับนาง ว่าพวกเขาสองคนจะร่วมมือกันดูสักครั้ง แต่ผ่านไปเพียงคืนเดียว ซ่งซินเฉิงก็เปลี่ยนความคิด ทั้งยังไม่ได้เอ่ยถึงเหตุผลอะไรออกมา กู้ชิงจูคิดอยากจะไปคุยกับเขาที่สกุลซ่ง แต่ก็กลัวว่าหากตนไปหาเขาเป็นครั้งที่สองจะเป็นการสร้างปัญหาให้เขาอีก จึงได้แต่อดกั้นไว้ จนกระทั่งนางกำลังจะแต่งงาน จึงถามเรื่องนี้ขึ้น คนแซ่ซ่งนั่นมีอะไรดี ท่านตัดใจเสียเถอะ ซ่งซินเฉิงนั้นยังถือว่าพอใช้ได้ ไม่ได้พูดไม่ดีอะไรข้างนอก มีคนถามเขาก็บอกว่าเป็นปัญหาของตัวเอง กลับเป็นคนในครอบครัวซ่งซินเฉิง ที่เอาแต่พ่นวาจาเหลวไหล บอกว่าที่พวกเขาไปถอนหมั้น ล้วนเป็นความผิดของท่าน ข้าได้ยินคนพูดมาหลายครั้งแล้ว ซ่งซินเฉิง ถือเป็นบุรุษที่มีความรับผิดชอบคนหนึ่ง แต่ครอบครัวของเขากลับไม่เท่าไหร่ จุดนี้กู้ชิงจูรู้ดี เพราะหากคนอื่นๆในสกุลซ่งสนับสนุนเขาบ้างสักนิด ชาติก่อน ตอนที่ซ่งซินเฉิงก้าวขึ้นมาเป็นเสาหลักของตระกูล ก็คงไม่ลำบากถึงขั้นนั้น ข้า กู้ชิงจูลังเล ข้าอยากพบเขาอีกสักครั้ง นางกับซ่งซินเฉิงนั้น หากจะว่ากันตามตรง เป็นนางที่เข้าหาเขา นางให้ความหวังเขาก่อน ทว่าในช่วงเวลาสำคัญของชีวิต สุดท้ายทั้งเขาและนางกลับโดนฉีเซียน ใช้วิธีโหดเหี้ยมทำลายงานมั่น ไม่ว่าจะพูดอย่างไร กู้ชิงจูก็รู้สึกผิดต่อเขาอยู่ดี แต่กู้ชิงเสวียกลับไม่เข้าใจ ท่านจะไปพบเขาทำไมกัน วันมะรืน ท่านก็จะแต่งงานแล้ว ไปพบก็เปล่าประโยชน์ แล้วยิ่งฐานะของท่านเปลี่ยน คนที่จับตามองท่านจึงมีมากขึ้น หากผู้อื่นเห็นว่าท่านไปพบซ่งซินเฉิง ข่าวแพร่ไปถึงหูสกุลฉี ท่านจะให้คนสกุลฉีมองท่านเช่นไร กู้ชิงจูสูดหายใจลึก เพื่อสงบอารมณ์ กู้ชิงเสวียยังคงพยายามเกลี้ยกล่อมนางต่อ อู่อันโหซื่อจือดีต่อท่าน ก็เพราะชอบ แต่ต่อให้ชอบมากกว่านี้ ก็คงไม่ยอมให้ท่านไปพบชายอื่นลับหลังแน่ ท่านเชื่อข้าเถอะ ข้าก็เป็นผู้ชาย ข้ารู้ว่าผู้ชายคิดอย่างไร กู้ชิงจูมองกู้ชิงเสวีย แล้วหลุดหัวเราะออกมา เจ้าถือว่าเจ้าเป็นผู้ชายแล้วหรือ ก็แค่เด็กไม่รู้ความคนหนึ่งเท่านั้น เมื่อได้รับคำสบประมาทจากพี่สาว กู้ชิงเสวียก็รู้สึกว่าจำต้องถกกับนางเรื่องนี้ขึ้นมา ข้าเป็นเด็กไม่รู้ความแล้วอย่างไร หรือข้าไม่ถือเป็นผู้ชายแล้ว ตอนอายุเท่าข้า หลี่เสียง เจ้าข่าย พวกเขาต่างมีสาวใช้ร่วมห้องด้วยกันทั้งนั้น เรื่องนี้ไม่มีอะไรแปลก บุรุษไม่ว่าเด็กหรือแก่ ต่างก็เหมือนกันหมด อีกอย่าง ท่านเองก็ไม่ได้โง่ หรือท่านยังมองไม่ออกว่าเจ้าซ่งซินเฉิงผู้นั้น ทำไมถึงมาถอนหมั้น ตอนเช้าเขามาถอนหมั้น ตอนเที่ยงอู่อันโหซื่อจือก็มาสู่ขอ คนโง่ยังเข้าใจเลย ถ้าท่านไปหาซ่งซินเฉิง จะเป็นการยั่วให้อู่อันโหซื่อจือไม่พอใจนะขอรับ กู้ชิงจูคิดดู ก็รู้สึกว่าหากไปพบซ่งซินเฉิงตอนนี้ คงไม่ดีนัก เพราะอาจจะยั่วให้ฉีเซียนโกรธขึ้นมา ฉีเซียนไม่มีทางทำอะไรนาง แต่กับซ่งซินเฉิงก็ไม่แน่ หากถึงตอนนั้น คงทำให้ซ่งซินเฉิงพลอยลำบากไปด้วย ในใจกู้ชิงจูก็จะยิ่งรู้สึกผิด ฟังเจ้าพูดเข้า วันหน้า หากฉีเซียนรังแกข้า ยังจะหวังให้น้องชายอย่างเจ้าไปช่วยข้าได้อยู่อีกไหม ขาดกลัวการมีเรื่องเสียขนาดนี้ กู้ชิงจูตั้งใจพูดขึ้น เพื่อขัดกู้ชิงเสีย ส่วนกู้ชิงเสียเมื่อได้ยินเช่นนั้น ก็ยอมไม่ได้ทันที พี่รองพูดอะไรออกมา ที่ข้าไม่ให้ท่านไปพบซ่งซินเฉิง ก็เพื่อตัวท่านเอง ข้าคิดว่าไม่จำเป็นเลยสักนิด ต่อให้พบเขาแล้ว จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ ข้ายอมรับว่าเขาเป็นคนซื่อ แต่ไม่แน่ว่าตอนนี้ เขาอาจจะลืมท่านแล้วก็ได้ ท่านไปพบเขา เตือนเขาว่า ท่านกำลังจะแต่งงานแล้ว เจ้าบ่าวไม่ใช่เขา นี่ยิ่งไม่เป็นการใส่เกลือลงบนแผลของเขาหรือ หลังท่านแต่งงานกับอู่อันหงซื่อจือ หากซื่อจือรังแกท่าน ข้าต้องพุ่งเข้าไปขัดขวาง โดยไม่ปฏิเสธแน่ คำพูดเหล่านี้ เมื่อฟังแล้วย่อมมีเหตุผล ทำให้กู้ชิงจูอดยิ้มออกมาไม่ได้ ใจที่เสียเอ๋อมีต่อนางนั้น นางรู้ดียิ่งกว่าใคร นางเพียงแกล้งพูดเฉยๆ ในชาติที่แล้ว ต่อให้ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาไม่ค่อยจะดี แต่พอได้รู้ว่าฉีเซียนรังแกกู้ชิงจู กู้ชิงเสียก็ยังเคยไปหาเรื่องฉีเซียน แทนนางอยู่ครั้งสองครั้ง แม้การออกหน้าแทนพี่สาวในชาติก่อน จะไม่ได้ก่อประโยชน์อันใด แถมทุกครั้งก็ยังถูกฉีเซียนไล่กลับไปเหมือนหมูเหมือนหมา แต่อย่างน้อยน้องชายก็ออกหน้าเพื่อนาง ทำให้กู้ชิงจูพอจะมีความกล้าอยู่บ้าง ดังนั้นนางจึงไม่กังวลเลย ว่าชาตินี้ กู้ชิงเสียจะทำไม่ดีกับตน ความจริงเมื่อคิดถึงเรื่องของเสียเอ๋อ กู้ชิงจูก็รู้สึกว่าการแต่งงานกับฉีเซียนนั้นไม่ได้เป็นเรื่องแย่อะไรนัก อย่างไรนางก็ต้องแต่งงานเข้าสักวัน แต่ในเมื่อแต่งงานกับคนอื่นไม่ได้ เพราะฉีเซียนไม่ยอม ดังนั้นเพื่อไม่ให้เขาไปทำร้ายคนอื่น นางจึงทำได้เพียงแต่แต่งงาน และอยู่ข้างกายของฉีเซียนต่อ นอกเสียจากจะไม่ได้รู้สึกยินดีอะไร ข้อดีอื่นๆก็ยังพอมีอยู่มาก หนึ่งในเรื่องดีๆนั้นก็ย่อมเกี่ยวกับกู้ชิงเสีย ในครั้งนี้คะแนนสอบของน้องชายอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่เลว อาจารย์ก็บอกกับเขาเช่นกัน ว่าในการสอบฤดูใบไม้ร่วง เขาจะสามารถสอบผ่านได้ไม่ยาก ขอเพียงเขาอยากเรียน เมื่อมีฉีเซียนอยู่ อย่างไรก็จะต้องช่วยส่งเสริมเขาได้แน่ ตอนแรกนั้น นางคิดอย่างไร้เดียงสาเกินไป จึงประเมินความเด็ดเดี่ยวของฉีเซียนไว้ต่ำ หากรู้ว่าจะเป็นเช่นนี้แต่แรก นางก็คงไม่ไปทำร้ายซ่งซินเฉิง นางไม่รู้เหมือนกันว่าซ่งซินเฉิงจะต้องใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่ ถึงจะสามารถก้าวออกมาจากความเจ็บปวดนั้นได้ เมื่อคิดไปคิดมา นางก็รู้สึกว่าหากไม่สนใจเลยก็คงทำไม่ได้ เพราะว่าหากพบหน้าพูดคุยกันอย่างลึกซึ้งไม่ได้ เช่นนั้นก็เขียนจดหมาย แล้วให้เสียเอ๋อนำออกไปให้เขาก็พอ อย่างน้อยๆ นางก็ควรต้องขอโทษซ่งซินเฉิง กับการกระทำทั้งหมดของฉีเซียน ซ่งซินเฉิงไม่ควรจะต้องถูกกระทำเช่นนี้ ในเรื่องการแต่งงานนั้น กู้ชิงจูเคยมีประสบการณ์มาแล้ว หากแต่งให้คนอื่นก็คงรู้สึกแปลกใหม่อยู่บ้าง แต่เมื่อครั้งแรกก็แต่งกับฉีเซียน ครั้งที่สองก็ยังเป็นเขา ดังนั้นภายในใจของนางจึงเต็มไปด้วยคำว่าโชคร้ายอยู่เพียงสองคำ ไหนเลยจะยังมีความแปลกใหม่ กู้ชิงจูลุกขึ้นมาทำผมตั้งแต่กลางดึก ตอนเช้านางก็รีบกินพุทราหวานนึ่ง เพราะหลังจากทาชาติบนริมฝีปากแล้ว ก็จะกินอะไรไม่ได้อีก ต้องรอให้คลุมผ้าคลุมหน้า แล้วถูกคนจูงเดิน เหมือนตุ๊กตาไม้ วันทั้งวัน ข้างหูล้วนได้รับแต่คำแสดงความยินดี แต่ไม่อาจมองเห็นคน หรือทิวทัศน์ไปทั้งวัน กู้ชิงจูกำชับกู้ชิงเสวียเป็นพิเศษ ในตอนเช้าว่าให้เขาดูแลเรื่องภายในจวนให้มาก ขยันวิ่งไปในที่ต่างๆ เพราะนับตั้งแต่กู้จือหยวนได้รับความกระทบกระเทือนทางจิตใจจากนาง เขาก็ยังไม่ฟื้นตัว จนถึงทุกวันนี้ เมื่อวานนางให้คนไปดู เขาก็ยังเอาแต่นอนอยู่ในห้องไม่ยอมออกไปไหน เสื้อผ้าที่ส่งไปให้ลอง ก็ยังคงแขวนอยู่ที่เดิมไม่ถูกแตะต้อง แม้กู้ชิงจูจะไม่ได้รอคอยพิธีแต่งงานกับฉีเซวียนนัก แต่สกุลกู้ ตอนนี้มีแต่มรสุมพัดกระหน่ำจนสั่นคลอน เกิดเรื่องราวขึ้นไม่น้อยในเวลาสั้นๆ ฉินฮูหยินถูกหย่าขาด และไล่ออกจากจวนไปในวันแต่งงานของกู้อี้เหยา เวลาผ่านไปเพียงเดือนเดียว ก็ถึงคราวที่นางจะต้องออกเรือนไปอีก ญาติสนิทที่มาเยือนในครั้งนี้ ก็ต่างต้องคอยถามเรื่องของฉินฮูหยินเป็นแน่ ดังนั้นจึงอาจส่งผลกระทบเลวร้ายกว่าเดิม ควรต้องจับตาดูไว้สักหน่อย กู้ชิงจูเรียกให้หงฉีเข้ามา แล้วกำชับข้างหูนางอีกครั้ง ไปบอกคุณชายเสียว่าให้ระวังการกระทบกระทั่งในหมู่เครือญาติ รับรองทุกคนให้ดี โดยไม่แบ่งสูงต่ำ หงฉีรับคำสั่ง แล้วจึงถอยออกไป กู้ชิงจูเพียงหันมองตัวเองในกระจก นางแต่งหน้าไปพอสมควรแล้ว เงาในกระจกไม่ต่างจากภาพในความทรงจำของนางเท่าใด แต่สภาพจิตใจกลับแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง สองวันก่อนที่นางจะแต่งในชาติที่แล้ว นางแทบหลับตาไม่ลง ตื่นเต้นจนนอนไม่หลับ แต่ตอนนั้นตำแหน่งของฉีเซียนที่อยู่ภายในใจของนางนั้น ตั้งเอาไว้สูงลิ่ว เหมือนเขาเป็นดั่งเทพเซียนบนสวรรค์ที่สูงส่งเกินเอื้อม แต่กลับถูกนางคว้ามาไว้ในอ้อมกอด นางเฝ้าสาบานอยู่ในใจกับตัวเองว่า วันหน้าจะต้องดีกับเขาให้มากๆ ไม่ว่าจะทำอะไร ก็จะให้เขาเป็นที่หนึ่งเสมอ จะปรนนิบัติเขาตลอดชีวิต มีบุตรให้เขาและเลี้ยงดูอย่างดี หากแต่วันนี้เล่า นางกลับมีแต่ความหดหู่ ตกหลุมเดียวกันถึงสองครั้ง ไม่รู้เหมือนกันว่าจะจบลงอย่างงดงามหรือไม่ ต้องโทษที่นางไม่มีความกล้า ประกาศว่าต่อให้ตายนางก็ไม่แต่ง พอถึงเวลาวิกฤตจริงๆ ทั้งฉีเซียนก็ไม่ได้ใช้ความตายมาบีบบังคับ เพียงกล่าวคำที่ไม่ดีต่อคนข้างกายนาง นางก็ยอมแพ้อย่างง่ายดาย ไม่กล้าแข็งข้อใส่เขาอีก สำคัญก็คือ นางยังทำใจแข็งไม่ได้ หากไม่อยากแต่งงานจริงๆ ปาดคอแผลเดียวก็ผ่านไปแล้ว อย่างไร นางก็ไม่คิดจะตายเพื่อต่อต้านอยู่ดี หงฉีออกไปครู่หนึ่ง ก็กลับมาบอกข่าวที่เหนือความคาดหมาย ให้กู้ชิงจูทราบ คุณหนู ท่านป๋อออกมาแล้ว กำลังทักทายแขกเรือ อยู่ที่เรือนด้านหน้าเจ้าค่ะ กู้ชิงจูกำลังแต้มเล็บ ยามได้ยินว่ากู้จือหยวนออกมา นางรู้สึกประหลาดใจ หัวคิ้วพันขมวดขึ้นทันที สงสัยว่ากู้จือหยวนคิดจะทำอะไร คำพูดของนางวันนั้นอาจจะแรงไป แต่นางกล่าวเพราะไม่คิดจะไปมาหาสู่กับกู้จือหยวนอีก จึงไม่ไว้หน้าเขา กู้จือหยวนได้รับความกระทบกระเทือนทางใจ จนเอาแต่หลบหน้าอยู่ในห้อง การตอบสนองเช่นนั้น กู้ชิงจูคาดการไว้แล้ว แต่จู่ๆเขาก็ออกมา ทั้งออกหน้าทักทายแขก ทำให้นางรู้สึกยากจะเข้าใจ เสียงประทัดดังขึ้นที่ด้านนอก แสดงว่าสกุลฉีมารับเจ้าสาวแล้ว บรรดาแม่สื่อมงคล ต่างกล่าวคำแสดงความยินดีอยู่ข้างๆ ต่างพากันหยิบถาดที่มีผ้าแพรสีแดงสดผืนหนึ่ง ตรงมุมผูกเป็นปมร่วมใจมาถือไว้ กู้ชิวเหนียงกับอูมามา ยืนอยู่ข้างหลังกู้ชิงจู ขณะมองกู้ชิงจูในกระจก กู้ชิวเหนียงก็กล่าว ชิงจู เจ้าบ่าวมารับ พวกเราต้องคุมหน้าแล้ว กู้ชิงจูเพียงพยักหน้า อู่มามาถามแม่สื่อมงคล ซึ่งรับหน้าที่แต่งหน้าทำผม เรียบร้อยหมดแล้วใช่หรือไม่ เรียบร้อยหมดแล้วเจ้าค่ะ มามาโปรดวางใจ หลังจากได้รับคำยืนยัน อู่มามาจึงเงยหน้าขึ้น พิจารณากู้ชิงจูอย่างละเอียดในกระจกอีกครั้ง หลังจากแน่ใจแล้ว ว่าการแต่งหน้าไม่มีปัญหา ถึงให้บรรดาสาวใช้ นั่งลงบนเตียงมงคล พร้อมน้ำตาเอ่อคอ กู้ชิวเหนียงคุมผ้าคลุมหน้าเจ้าสาวให้นางด้วยตัวเอง กล่าวคำมงคลสองสามประโยค ข้างหูนาง พร้อมกับเหล่าแม่สื่อมงคล หลังจากคลุมผ้าแดงสีเพลิง การมองเห็นทั้งหมดของกู้ชิงจูก็ถูกปิด พี่น้องที่ส่งตัวเจ้าสาวของนาง คือซ่งจิ่นหรู กับพี่สาวอีกคน ที่เป็นญาติสายรองของสกุลกู้ ชื่อกู้หรูอี้ ก่อนกู้ชิงจูจะออกไปข้างนอก ทั้งสองจะนั่งอยู่ในห้องมงคลเป็นเพื่อนนาง ขบวนรับตัวเจ้าสาวของสกุลฉี เอิกกระเริกนัก เสียงตีประโคมสะเทือนฟ้า บวกกับเสียงประทัดที่ดังมาตลอดทาง ดึงดูดสายตาของชาวบ้านที่อยู่โดยรอบ ฉีเซียนสวมชุดเจ้าบ่าว ใบหน้าหล่อเหลาดังหยกยอดมงกุฎ สีหน้าดุจภูเขา ในฤดูใบไม้ผลิ แม้จะนั่งอยู่บนหลังม้าสูง ก็ยังมองเห็นรูปร่างสูงโปร่งของเขาได้เป็นอย่างดี ช่างเหมือนเทพเซียนมาจุติ ดึงดูดให้สาวน้อยสาวใหญ่บนถนน ต่างพากันออกมาดู พันแอบอิจฉาเจ้าสาวผู้มีวาสนาดีอยู่ในใจ เจ้าบ่าวหล่อเหลาคมคายหาใดเปรียบ ท่าทางยังสง่าผ่าเผย เมื่อมาถึงหน้าสกุลกู้ ฉีเซียนก็พลิกตัวลงจากหลังม้า บรรดาแขกของสกุลกู้ที่ออกมาดูเจ้าบ่าว ต่างเอ่ยชมไม่ขาดปาก บรรดาหญิงสาวที่ไม่เคยพบฉีเซียนมาก่อน ต่างตกตะลึงกับความคมคายของเขา มิน่าเล่า ผู้คนถึงได้กล่าวกันว่า อู่อันโหซื่อจือ เป็นหนึ่งในเมืองหลวง รูปลักษณ์โดดเด่นเช่นนี้ มองไปทั่วทั้งเมืองหลวง ก็หาใครเปรียบไม่ได้จริงๆ แต่บุรุษผู้นี้กลับต้องตาบุตรสาวสกุลกู้ ที่สูญเสียมารดา ทั้งความแข็งกร้าวของนางก็เลื่องลือไปทั่ว จะว่าอย่างไรดี คงต้องยอมรับแล้ว ว่าเป็นชะตาฟ้าลิขิตจริงๆ ชุดของกู้จือหยวนก็เป็นมงคลมากเช่นกัน เขาล้มป่วยมาเดือนกว่า วันนี้ออกมาข้างนอกเป็นวันแรก ใบหน้ายังคงอิดโรย แต่พื้นอารมณ์นั้นดูยินดีอย่างมาก เขาส่งยิ้มอย่างอ่อนโยน ต้อนรับฉีเซียนเข้าประตูจวน หลังจากฉีเซียนเข้าไป กู้ชิงจูก็ถูกประคองให้เดินออกจากห้องมงคล กู้ชิงจูมองไม่เห็นทาง และไม่รู้ว่ารอบกายมีใครอยู่บ้าง รู้เพียงแต่ว่าต้องเดินตามผู้ที่ดำเนินพิธีหญิง ในที่สุดก็มาถึงโถงพิธี นางมองเห็นรองเท้าสีดำทรงสูง ประดับลายเป็นระเบียบ ฉีเซียนตั้งใจยื่นมือข้างหนึ่งออกมา โบกสองทีที่ใต้ผ้าคลุมหน้าของกู้ชิงจู เมื่อนางเห็นแล้วจึงรู้สึกรำคาญตา ยกมือขึ้นตี แต่กลับถูกฉีเซียนคว้าไว้ได้ เขาออกแรงที่มือเบาๆ ก็ดึงกู้ชิงจูเข้ามาอยู่ข้างกายตนได้แล้ว ซ่งจินหรูกับกู้หรูอี้ ที่ตามกู้ชิงจูมาตลอด ได้เห็นฉีเซียนใกล้ๆเช่นนี้เป็นครั้งแรก เมื่อเห็นเขาเดินเข้ามา ทั้งสองต่างพากันกั้นหายใจไม่กล้าขยับ จนกระทั่งกู้ชิงจูถูกฉีเซียนจูงออกไป พวกนางถึงได้รู้สึกตัว ซ่งจินหรูทำใจให้สงบ หลังแอบตกตะลึงอ้าปากค้าง เมื่อก่อนนางเคยเห็นอู่อันหงซื่อจือแต่ไกลๆ รู้เพียงว่าเขาหน้าตาไม่เลวนัก แต่ยังไม่เคยมองใกล้ๆมาก่อน คาดไม่ถึงจริงๆ ว่าฉีเซียนหล่อเหลากว่าที่นางจินตนาการไว้มาก ใบหน้าคมคาย ดวงตาสุกสกาวดั่งดารา มุมปากประดับรอยยิ้มที่น่าหลงไหล แม้แต่คนที่เคยเป็นคุณชายอันดับหนึ่งในใจนาง อย่างเฮ่อเซาจิ้ง เมื่ออยู่ต่อหน้าฉีเซียนแล้ว ยังต้องถอยลงไปหลายระดับ หน้าตาดีเช่นนี้ ชาติตระกูลดีเช่นนี้ ทำไมเขาถึงคิดไม่ได้ แล้วเลือกแต่งงานกับกู้ชิงจูเล่า ซ่งจินหรูมองฉีเซียน พลางพึมพำในใจ นางอิจฉาในโชคชะตาของกู้ชิงจูมากขึ้นเรื่อยๆ ฉีเซียนจูงมือกู้ชิงจูมาคุกเข่าคำนับกู้จือหยวนสามครั้งตามพิธี กู้จือหยวนก้าวเข้าไปประคองเขาขึ้นมาด้วยตัวเอง ตบบ่าฉีเซียนแล้วกล่าว ข้าเป็นคนเลอะเลือน อายุปูนนี้ แต่กลับไม่เข้าใจอะไรทั้งนั้น ทำอะไรก็ไม่สำเร็จสักอย่าง ทำให้ภรรยาและบุตร ต่างไม่เคยมีช่วงชีวิตดีๆ กับข้าเลยสักวัน วันหน้าขอฝากบุตรสาวของข้าไว้กับท่าน หวังว่าท่านจะดีต่อนาง เคารพและรักนาง กู้ชิงจู เมื่อได้ยินกู้จือหยวนกล่าวกับฉีเซียนเช่นนี้ ก็อดรู้สึกประหลาดใจขึ้นมาไม่ได้ หรือนางจะหูฝาดไป คนอย่างกู้จือหยวน ยอมรับว่าเขาไม่เข้าใจอะไรสักอย่าง ทำอะไรก็ไม่สำเร็จสักเรื่องได้อย่างไร คนคิดเองเออเองเช่นเขา จะกล้ากล่าวคำเช่นนี้ออกมาเชียวหรือ ท่านพ่อตาโปรดวางใจ ชีวิตนี้ข้าจะไม่ทำให้นางผิดหวัง จะรักนาง เคารพนางเหมือนวันแรก ที่แต่งเข้าจวน จะไม่ให้นางต้องลำบากใจแม้แต่นิดเดียว คำพูดของฉีเซียนทำให้ทุกคนในที่นั้นต่างตื้นตันใจ ชาติที่แล้วกู้ชิงจูทำบุญมาด้วยอะไรกัน ถึงทำให้นางได้พบสามี ที่ไม่ว่าจากในจรดนอก ต่างหาที่ติใดๆไม่ได้เลยอย่างฉีเซียน กู้จือหยวนพยักหน้า แล้วหันไปมองกู้ชิงจูที่คลุมผ้าคลุมหน้าอยู่ เขาก้าวไปตรงหน้านาง คว้ามือข้างหนึ่งของกู้ชิงจูขึ้นมากุมไว้ กู้ชิงจูมองเห็นมือ ที่ประสานกันของคนทั้งสอง จากใต้ผ้าคลุม ในใจรู้สึกอึดอัด วันนี้กู้จือหยวนผิดปกติยิ่งนัก
ชิงจู เจ้ายกโทษให้พ่อด้วย เมื่อก่อนพ่อเลอะเลือน มองไม่เห็นความผิดของตัวเอง ช่วงนี้ได้นึกย้อนเรื่องราวมากมาย คิดถึงตอนที่แม่เจ้ายังมีชีวิตอยู่ซ้ำไปซ้ำมา แม่ของเจ้าเป็นผู้หญิงที่ดี เจ้าก็เป็นลูกที่ดี เมื่อก่อนพ่อผิดไปแล้ว ที่โทษพวกเจ้า ขอให้เจ้ายกโทษให้พ่อด้วย พ่อรู้สึกเสียใจอย่างมาก ที่ไม่รู้ตัวให้เร็วกว่านี้ วันนี้เจ้าก็จะแต่งงานแล้ว กำลังจะกลายเป็นสะใภ้ของบ้านอื่น พ่อขอให้พวกเจ้าครองรักจนแก่เฒ่า วันนี้พ่อไม่ขอพูดอะไรมาก ไปคำนับย่าเจ้าเถอะ จะให้เสียฤกษ์ไม่ได้
วันนี้ไม่ใช่เพียงกู้จือหยวนผิดปกติ แต่ควรจะใช้คำว่าสับสนปนเปไปหมดก็ว่าได้ กู้ชิงจูคุมหน้าอยู่ ไม่อาจมองเห็นสีหน้าของกู้จือหยวน ตอนเอ่ยถ้อยคำเหล่านี้ จึงไม่รู้ว่าเขานั้นรู้สึกตัวแล้วจริงๆ หรือเพียงกำลังแสดงละครอยู่ ฉีเซียนจูงนางเดินไปด้านข้าง ตรงที่กู้เหล่าฟูเหรินนั่งอยู่ ที่ปลายเท้ามีเบาะวางไว้อย่างเรียบร้อย ทั้งสองคำนับกู้เหล่าฟูเหรินอย่างนอบน้อม กู้เหล่าฟูเหรินคล้ายกำลังร้องไห้ รีบยกมือให้ทั้งสองคนลุกขึ้น นางไม่ได้กล่าวอะไรมาก ด้วยกลัวว่าจะควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ กู้ชิงจูได้ยินเสียงที่แฝงความอู้อี้ของท่านย่า แล้วน้ำตาก็เอ่อคอที่ขอบตาเช่นกัน หากให้บอกว่าคนที่นางตัดใจไม่ลงมากที่สุดในครอบครัวนี้ นอกจากเสียเอ๋อแล้ว ก็คือท่านย่าของนาง ฉีเซียนเอ่ยปากคำรับรองว่าจะดีต่อกู้ชิงจู ดังที่กล่าวกับกู้จือหยวน กู้เหล่าฟูเหรินถึงวางใจขึ้นมาบ้าง หลังจากทำพิธีคำนับผู้อาวุโสในบ้านเรียบร้อยแล้ว ก็ถึงเวลาขึ้นเกี้ยวดอกไม้ กู้ชิงเสวียที่ยืนอยู่ปลายขั้นบันได ตะโกนบอกพี่สาว
พี่รอง ท่านทิ้งน้ำหนักลงมาได้เลย ข้าแรงเยอะนะ
ผู้ดำเนินพิธีหญิงสองคน ประคองกู้ชิงจู ขึ้นหลังกู้ชิงเสวีย กู้ชิงจูฟุบตัวอยู่บนแผ่นหลังของน้องชาย จึงพบว่าแท้จริง เสวียเอ๋อก็มีไหล่กว้างเช่นนี้แล้ว ไม่รู้ว่าเขาเติบใหญ่ตั้งแต่เมื่อไหร่ ต่อให้แบกนางเดิน เขาก็ไม่รู้สึกเป็นภาระอะไรนัก นึกถึงเรื่องต่างๆมากมายในชาติที่แล้ว น้ำตาของกู้ชิงจูก็หยดลงมาอย่างไม่รู้ตัว แม้ขั้นตอนจะไม่ต่างจากชาติที่แล้ว แต่ในชาตินี้ไม่ว่าอย่างไร นางก็จะไม่ทำให้ตนกับสกุลกู้มีจุดจบอย่างน่าเวทนาเหมือนในชาติก่อน โชคชะตายิ่งขึ้นขึ้นลงลง นางก็ยิ่งต้องใช้ชีวิตให้รอบคอบ จะได้ไม่เสียแรงที่ได้ย้อนกลับมาอีกครั้ง
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ